ทองอันดับหนึ่งของไทยนะครับ คุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์พร้อมแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณพวรรณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิเชียรค่ะ
ครับผมแล้วก็อยู่กับอาจารย์พิสุทธิ์ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์พิสุทธิ์ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมอตอนนี้ทองคำเป็นยังไงครับหนึ่งวันก่อนเบนบานันเก้จะแถลงต่อสภาคองเกรสสหรัฐเป็นยังไงบ้างครับ
เชื่อว่าวันนี้น่าจะเงียบอะค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่เช้ามาขยับสองเหรียญแทบจะไม่เห็นการเคลื่อนตัวเลย
อืม
เพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องคอยลุ้น เอ่อ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ เพราะว่าอย่างสัปดาห์ เอ้ย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์ที่
อ่า
เอ่อ การแถลงข่าวของนายเบนครั้งก่อนหน้านู้นทำให้ทองคำดิ่งลง แต่สัปดาห์ที่ผ่านมากลับทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นเนื่องจากการ
วิ่งขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ การแถลงว่ามีโอกาสที่จะยุติแต่อาจจะไม่ใช่ในระยะเวลาใกล้เนื่องจากแรงงานยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรจนกว่าแรงงานจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นต้องดูวันนี้จะมีการพลิกลิ้นไหม ถ้าเหมือนเดิมก็อาจจะมีการปรับขึ้นไปเทสระดับ
อืม
พันสามร้อย พันสามร้อยเจ็ด นะคะ เป็นเป็น
อื ม
เอ่อ ต้านแรก และต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่ พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนแนวรับเนี่ยประเมินที่ พันสองร้อยแปดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับนะคะ ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะมีการกลับขาค่ะ
อืม โอ้ครับ แล้วก็นายเบนจะแถลงต่อสภาคองเกรสคืนนี้ประมาณสักกี่โมงครับ คุณพวรรณครับ
เอ่อหมายเดิมอยู่ประมาณสี่ทุ่มแต่เปลี่ยนเป็นสามทุ่มนะคะ
โอ้สามทุ่ม
จะเป็นการเหมือนแถลงตอบข้อซักถามในสภาคนคองเกรสนะคะ
อืม
เป็นระยะเวลาสองวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดไปเรื่อยๆ หรือการตอบคำถามไปเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าจะแตะอะไรที่เกี่ยวกับ คิว อี อะไรที่เกี่ยวกับบ้าน พันธบัตรที่ซื้อบ้านอะไรที่เกี่ยวกับแรงงาน สามสี่ ตัวนี้ก็เชื่อว่าจะมีผลกระทบกับทองคำทั้งสิ้นค่ะ
อืมนายเบนนี่แค่ไปตอบอันนี้คือกรรมาธิการการเงินการคลังของสสอเมริกันใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ครับ
สภาคองเกรสนะฮะเชิญไป
ค่ะ ค่ะแต่มันจะยืดสองวันนะคะ
อ๋อสองวันนะฮะ
ค่ะ วันนี้กับพรุ่งนี้ค่ะเพราะฉะนั้น
โอ้ วันนี้
สองสามวันนี้พอหลังจากแถลงข่าวเนี่ย อันนั้นก็น่าจะมีการแกว่งตัวของทองคำค่อนข้างเยอะ แล้วแต่ว่าทิศทางจะไปทางทางไหน แต่ประมาณสักทุ่มหนึ่งก็อาจจะมีการบรีฟออกมาคร่าวๆว่าแนวทางน่าจะไปทางไหน ตรงนั้นเราจะเริ่มเห็นทรายชัดขึ้นว่าน่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงค่ะ
อืมแต่รู้สึกว่าทองจะขึ้นมาคลอเคลียร์แถวแถวพันสองร้อยเก้าสิบเหรียญนะฮะตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
บวกลบนิดหน่อย
รอรับข่าวค่ะ รอรับข่าวค่ะ
อืมก็เหลือแค่สิบเหรียญก็จะถึงพันสามร้อยเหรียญนะฮะคุณประวัน
ค่ะ แต่ถึงการดีดขึ้นของทองคำก็ยังคงประเมินว่าที่แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ย เป็นต้านใหญ่น่าจะผ่านค่อนข้างยากยกเว้นว่าในในเบนจะพูดอะไรที่ที่ กระชากใจนักลงทุนแรงๆว่านี่แหละใช่แล้วฉันจะต้องลงทุนกับทองคำต่อไปอันนั้นเราจะเป็นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าการพูดไม่ได้ต่างกับเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะมีเหมือนกับแรงซื้อเข้ามาทำกำไรระยะสั้นไปไปหยุดแถวแนวต้านแต่ละจุดนะคะ
อืม อืมนะครับก็เรียกว่าแหมตอนนี้เอ่ออาจารย์เบนเบอร์นันเก้นี่รู้สึกว่าจะขึ้นหม้อนะฮะคือพูดอะไรมาแต่ละทีนี่โอ้กระทบตลาดรุนแรงเหลือเกินนะฮะ
มี ตอนนี้กระทบทั่วโลกเลยค่ะ
อืม
ค่อนข้างสำคัญมากค่ะ
ครับผมส่วนเงินบาทดอลลาร์วันนี้เป็นไงบ้างครับคุณพวรรณ
ทรงๆค่ะแข็งลงมาเรื่อยๆหลังจากไปทำไฮที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า หรือ ห้าสิบ เมื่อจันทร์ที่แล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆทยอยเอ่อแข็งขึ้นมาเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเริ่มอ่อนนะคะ
อืมมีการขายทำกำไร ยู เอส ดอลลาร์ในตลาดโลกออกมานะฮะ
ค่ะก็สังเกตนะคะสำหรับวันนี้สองวันที่ผ่านมาดอลลาร์ดอลลาร์กับทองคำสวนทางกันเลย
ล่าสุดตอน อ่าครับ
นะคะ
ใช่ครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยยังไปทางทิศทางเดียวกันอยู่นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็เริ่มเริ่มทองคำเริ่มจะตามยูโรแล้วอะค่ะ
ก็ อ๋อทองคำตอนนี้เริ่มตามยูโรเพราะเมื่อคืนยูโรก็แข็งค่าขึ้น ทองก็เลยขึ้นตามนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อยูโรก็ หนึ่งจุดสามหนึ่งห้าห้า นะฮะตอนนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าขึ้นมาอ่าจากเมื่อวาน หนึ่งจุดสามศูนย์ กว่าๆนะฮะ
ค่ะมีรายงานการคาดการณ์ของแต่ละแบงก์นะที่สุดคนคนแต่ละแบงก์ก็เริ่มทยอยที่จะลดเอ่อแนวแนวต้านแนวปริมาณเอ่อ
เอ่อแล้ว
average ว่าทองคำเนี่ยน่าจะไม่เกินที่เท่าไหร่ อย่าง ยู บี เอส เนี่ยประเมินไว้ที่เอ่อระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อื
Deutsche Bank อยู่หนึ่งพันสี่ร้อย
ม โอ
Credit Suisse ก็อยู่ระดับเคยคาดการณ์
้
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะเมื่อ Morgan Stanley ก็เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้น
โอ
ห้ลายๆแบงก์หลายๆค่ายก็คงประมาณว่าจากตรงนี้ไปถึงสิ้นปีมีโอกาสที่จะเห็นอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของเอ่อเอ่อ เอ่อปัจจัยพื้นฐานค่ะ
อ๋อครับแล้วราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะฮะมีผลต่อราคาทองคำบ้างหรือเปล่าครับคุณพวรรณครับ
ในช่วงที่ปี๊ดขึ้นไปน้ำมันกับทองคำเนี่ยไม่ได้ไปทางทิศทางเดียวกันแต่หลังจากที่ย่อลงมาครั้งนี้เนี่ยก็ก็เริ่มเริ่มจะมีทิศทางที่ไปทางเดียวกันแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างน้ำมันกับทองคำในวันจันทร์ที่ผ่านเอ่อณณตอนนี้เนี่ย
อืม
อ๋อสวนกันนิดหน่อยอะค่ะแต่เมื่อสิบวันที่แล้วไปทางทิศทางเดียวกันอยู่ที่ประมาณจุดเจ็ดแต่ตอนนี้อยู่อยู่ที่ลบ
อืม
อยู่ลบประมาณลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อะค่ะ
โอ้นะครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็นอกจากเอ่อการแถลงของเอ่อนายเบนเบอร์นันเก้ประธานเฟดแล้วมีข่าวอื่นหรือตัวเลขอื่นที่เราเอ่อต้องพิจารณาอีกบ้างไหมครับคุณพวรรณครับ
สำหรับวันนี้ ก็มีตัวเลขยอดขายบ้านมือบ้านบ้านใหม่นะคะ แต่เชื่อว่าน่าจะตกไป เพราะว่าในเบนนี่น่าจะมาเป็นไฮไลท์หลักนะคะ แล้วก็ตีหนึ่งจะมีการแถลงข่าว Beige Book ค่ะ ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ค่ะ
อ๋อมีเบจบุ๊ก
โดยรวมทางเศรษฐกิจโดยรวมของทางอเมริกา แต่ก็น่าจะเป็นตัวด้อย แต่พรุ่งนี้เนี่ยนอกจากนายเบนจะแถลงข่าวก็จะมีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งก็น่าจะล้อไปทิศทางเดียวกันกับการแถลงข่าวค่ะ
อ๋อ อืมนะครับก็แหมตอนนี้ทองคำแล้วการซื้อขายของคนไทยในประเทศไทยตอนนี้อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชะลอลงมานิดนึงอะนะคะ เพราะว่าพอใกล้ๆก็คงไม่ต่างกับนักลงทุนทั่วไป ใกล้ๆจะมีการแถลงข่าว ถ้าทิศทางไม่เคลียร์ไม่ clear cut นักลงทุนก็ชะลอ จนกว่าจะเห็นสายที่ชัดเจนก็คงจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมแหมตอนนี้คนก็ชักขยาดขยาดคุณเบนเบอร์นันเก้นะฮะเพราะว่าท่านแถลงทีไรนี่รู้สึกตลาดแกว่ง รุนแรงมากเลยนะฮะ
ก็อยู่ที่นักกลุ่มนักลงทุนนะคะ
อืม
นักลงทุนที่ชอบความหวือหวาก็จะมีความสุขกับการที่นายเบนออกมาแถลง ก็จะทำให้มีการแกว่งตัวของของเอ่อเอ่อ สินทรัพย์หลาย ๆ ตัวค่ะ ก็ทำให้สามารถทำกำไรได้
อืม
ถ้านักลงทุนสามารถมองทิศทางไปหลังจากที่การแถลงข่าวแล้วสามารถประเมินได้ค่ะ
คุณพวรรณดูว่าครึ่งปีหลังเนี่ย <coughs> ทองคำตอนนี้อยู่ราวๆ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะฮะจะมีโอกาสขยับขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้ไหมครับ
คือจากนักนักวิเคราะห์หลาย ๆ แบงค์ที่เคยคุยกันมานะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะประเมินว่าช่วง
อืม
low สุดของทองคำน่าจะอยู่ประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นเดือนเก้าก็น่าจะมีการ rebound แล้วก็ไปทำ high ในในระดับปลายๆเดือนเก้าหรือต้นต้นเอ่อไตรมาสสี่ค่ะ
อ๋อช่วงปลายปี
ใช่ค่ะ
ปลายปีนี่คนอาจจะซื้อทองกันเยอะใช่ไหมฮะคุณพวรรณ
ใช่ค่ะ โดยส่วนใหญ่หลังจากเดือนเก้าไปจะมีแฟร์ใหญ่ ๆ ที่เป็นพวก jewelry fair เพราะฉะนั้นปริมาณการใช้ทองคำก็จะมีกลับเข้ามา
อ๋อ
ไปจะเป็นพวก in เอ่อเอ่อ real industry sector ที่จะต้องมีความจำเป็นที่จะใช้ทอง volume นั้นกลับเข้ามาก็จะทำให้ทองคำโดยส่วนใหญ่ก็จะจะขึ้นไปปลายปีอะค่ะ
โอ้ครับก็จะขึ้นช่วงปลายปลายปีนะฮะ
ค่ะ
แหมนี่เป็นข้อมูลที่ดีฮะก็ เราจะได้รู้นะฮะเพราะบางท่านเนี่ยก็ถามมาว่าอยากจะซื้อทองตอนเนี้ย ไม่แน่ใจว่าซื้อได้แล้วหรือยังคุณพวรรณคิดว่าพอซื้อได้หรือยังครับ
เออทยอยสะสมก็ได้นะคะ เชื่อว่าการทำ high ครั้งนี้ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะมี test high ถ้าไม่ผ่านก็จะลง low อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้า test high แล้วผ่านก็มีโอกาสที่จะเห็น พันสองร้อย พันสามร้อยแปดสิบ นะคะ ถ้ายืนอยู่เหนือ พันสามร้อยยี่สิบ ได้ ก็มีโอกาสไป test พันสามร้อยแปดสิบ อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เชื่อว่าน่าจะเห็น low อีกหนึ่งรอบอะค่ะ
อืมนะครับเอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณจาก วาย แอล จี มากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ